สวัสดีครับ พบกับ Doctor Green Channel เป็นประจำครับ วันนี้เราจะคุยกันถึง ห้า ข้อนะครับ ห้า ข้อในการใช้อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ให้ดีให้ทนนะครับ ห้า ข้อในการใช้อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ให้ดีให้ทน เรามาชมกันครับ ข้อแรกนะครับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับจะต้องได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานในที่นี้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นมาตรฐานที่ มีการยืนยันนะครับว่าได้มาตรฐานจริงๆนะครับจากโรงงานไม่ใช่แค่ตัวสติกเกอร์นะครับหรือว่ามาเป็นตัวอักษรที่เขียนอยู่บนกล่องแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอินเวอร์เตอร์นะครับที่ดีจะต้องได้มาตรฐานนะครับ อย่างในกรณีนี้เนี่ยนะครับคุณจะเห็นว่าตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับได้มาตรฐานทั้ง CE นะครับแล้วก็ ISO ซึ่ง CE เนี่ยนะครับเป็นมาตรฐานที่ เขารองรับนะครับที่จะใช้ในฝั่งของยุโรปนะครับแล้วจะต้องประกอบกับอะไรครับตัว ISO นะครับอย่างน้อยจะต้องมีทั้ง เก้าพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ซึ่ง ในเรื่องของ ไอ เอส โอ เนี่ยนะครับมีความสำคัญเพราะว่าสิ่งที่คุณใช้นะครับจะไม่ใช่ของที่ ไม่ไม่ได้คุณภาพนะครับซึ่งของที่ผ่าน ไอ เอส โอ เนี่ยจะต้องผ่านการตรวจสอบนะครับได้คุณภาพและ สิ่งที่คุณใช้หรือว่าอุปกรณ์ที่คุณใช้เนี่ยจึงไร้ความเสี่ยง นะครับอุปกรณ์ที่คุณใช้เนี่ยจึงไร้ความเสี่ยงไร้ความเสี่ยงไม่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ เอส โอ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ คุณจะเห็นว่าทั้ง ไอ เอส โอ นะครับ เก้าพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง นะครับอันนี้คือข้อแรกข้อที่สองเนี่ยนะครับอินเวอร์เตอร์ที่ดีเนี่ยนะครับที่จะใช้งานดีใช้งานทนเนี่ยจะต้องมี bypass switch นะครับไม่ว่าจะเป็นขนาดเท่าไหร่ก็ตามนะครับขนาดอันนี้นะครับ สามจุดห้า เค วี เอ นะครับ สอง เค นะครับหรือว่าเป็นพวกตระกูลไฮบริดเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามีตัว in ตัว bypass switch อยู่นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็น industrial grade นะครับที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับขนาดใหญ่เนี่ยนะครับก็จะมี bypass switch นะครับเพราะฉะนั้น ข้อสองนะครับที่สำคัญจะต้องมี bypass switch ข้อสามนะครับที่สำคัญเนี่ยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญระดับชีวิตของคุณเลยทีเดียวนะครับสำคัญระดับชีวิตของคุณเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณใช้โซลาร์เซลล์อินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็ต้องการในเรื่องของความปลอดภัยนะครับในการดูแลทั้งคุณนะครับแล้วก็ครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักเนี่ยนะครับตัว เบรกเกอร์นะครับตัว bypass switch นะครับจะต้องมีนะครับ bypass switch เนี่ยจะใช้ในการทำเมื่อซ่อมบำรุงนะครับจะใช้งานเมื่อมีการซ่อมบำรุงหรือจะใช้เมื่อมีการอะไรครับ ตรวจสอบนะครับคุณภาพของเครื่องนะครับ หรือว่าเป็นเอ่อ regular health check นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่น สามจุดห้า นะครับ จะเห็นว่าเป็นโอ้โหเบรกเกอร์ นะครับที่เป็นลักษณะของ bypass เนี่ยแข็งแรงมากนะครับ bypass switch แข็งแรงมากนะครับ รวมไปจนถึงรุ่นธรรมดานะครับ ก็จะมี bypass switch นะครับ มี bypass switch นะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัว hybrid inverter ตัวนี้นะครับ ก็จะมีสังเกตนะครับ ก็จะมี bypass switch นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวใหญ่เนี่ย ก็จะมี bypass switch นะครับ แข็งแข็งแรงมากนะครับ ซึ่ง ตัว bypass switch เนี่ยนะครับ จะต้องเป็น bypass switch จริงๆ ไม่ใช่ฟังก์ชันหรือคุณลักษณะหรือคุณสมบัติในการทำงาน ระหว่างการสวิตช์ระหว่างโซล่ากับแบตเตอรี่ หรือไฟบ้านกับไฟโซล่านะครับ อันนั้นเป็นคุณสมบัติที่อินเวอร์เตอร์ที่ดีพึงมีอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะครับกับตัว bypass switch ว่าเป็น ฟีเจอร์ธรรมดาธรรมดาเป็นฟีเจอร์พื้นๆหรือเป็นอุปกรณ์ที่มานะครับช่วยในเรื่องของ safety ในลักษณะนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจเนี่ย จะต้องมีการเช็คว่า bypass switch นะครับจะต้องมีนะครับ bypass switch เนี่ยจะต้องมีนะครับเป็นตัว switch ที่ได้มาตรฐานแล้วก็แข็งแรงนะครับโอเคนะครับ เราผ่านกันมา สอง ข้อแล้วนะครับ ข้อที่ สาม บางคนอาจจะแอบเห็นแล้วนะครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์ที่ดีเนี่ยนะครับที่จะใช้งานดีใช้งานทนมีความปลอดภัยเนี่ยนะครับ อันนี้ก็มี ข้อสำคัญนะครับในเชิงของ safety นะครับในเชิงของ ถ้าเกิดคุณต้องการใช้งานนะครับ ให้มีความปลอดภัยที่สูงนะครับ ตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ แล้วเนี่ยนะครับ จะต้องมี bypass จะต้องมีอะไรครับ จะต้องมีตัวเบรกเกอร์นะครับ จะต้องมีเบรกเกอร์ที่ใช้ในการที่จะคอยทริปนะครับ หรือว่าคอยเอ่อทำหน้าที่ในการ safety แล้วก็เปิดปิดในเวลาเดียวกันด้วยเนี่ยนะครับ ในทั้งฝั่ง Input นะครับ แล้วก็ฝั่งของแบตเตอรี่ นะครับ ในฝั่งของตัวทั้งเอ่อ Input นะครับ เอ็ม ซี บี แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสิ่งที่มีความสำคัญนะครับในเรื่องของ safety ในเรื่องของความปลอดภัยสูงๆเนี่ยนะครับคุณก็จะเห็นว่าเราเนี่ยนะครับจะใช้ตัวเบรกเกอร์ที่มีคุณภาพสูงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับตัวนี้นะครับตัว สามจุดห้า เค เนี่ยในฝั่งของ Input เอ็ม ซี บี เราใช้ Siemens เลยนะครับ เบรกเกอร์จะต้องใช้ Siemens เลยนะครับตัวฝั่งของแบตเตอรี่ เอ็ม ซี บี ก็ใช้ Siemens เลยรุ่น สามจุดห้า เค ตัวนี้ใช้ Siemens เพราะว่าเมื่อนะครับเมื่อมีภาภาวะหรือว่าปัญหานะครับในเรื่องของการลัดวงจรนะครับหรือว่าการ overload เนี่ยตัวนี้จะช่วยทริปทันที นะครับจะช่วยทริปทันทีเพราะฉะนั้นจะช่วยนะครับในการป้องกันนะครับในเชิงของ safety นะครับสำหรับคุณเองนะครับแล้วก็ครอบครัวนะครับคนที่คุณรักนะครับเพราะว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับเราใช้งานในชีวิตประจำวันของเราทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวเบรกเกอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กแบบนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีนะครับก็ยังมีสังเกตเห็นได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้งานแล้วก็ลัดวงจรเนี่ยนะครับจะไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าตัวเบรกเกอร์เนี่ยจะทำการทริปนะครับจะทำการทริปก่อน ต่อไปครับจะต้องมีตัวพวก reverse polarity นะครับอินเวอร์เตอร์ที่ดีเนี่ยนะครับจะต้องมี reverse polarity ที่มีเป็นไฟเนี่ยแสดงขึ้นมานะครับคุณจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับจะมีเป็น แอล อี ดี เล็กๆนะครับจะมีเป็น แอล อี ดี เล็กๆเมื่อคุณต่อสลับขั้วเนี่ย อินเวอร์เตอร์ยังไม่พัง เมื่อต่อสลับขั้วอินเวอร์เตอร์ยังไม่พังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณมีโอกาสที่จะแก้ไขอินเวอร์เตอร์ฉลาดพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความฉลาดนะครับของอินเวอร์เตอร์เพราะฉะนั้นเมื่อคุณต่อขั้วสลับแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะอะไรครับ สามารถที่จะแก้ไขนะครับใน alarm นะครับหรือว่าสถานะไฟที่แสดงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ จะสามารถป้องกันนะครับความผิดพลาดนะครับในการใช้งานเนี่ยคุณจะสังเกตว่าจะมีตัว reverse นะครับแบตเตอรี่ reverse อย่างตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นแบตเตอรี่ reverse ขึ้นมาให้นะครับมีไฟติดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อพลาดนะครับก็ยังไม่พังนะครับต่อไปครับข้อสุดท้ายนะครับข้อห้าเนี่ยก็คือว่าอินเวอร์เตอร์ที่ดีนะครับที่มาจากโรงงานตัว safety นะครับคุณภาพที่ได้นะครับจะต้องไม่ใช่แค่ในส่วนของอินเวอร์เตอร์เอง จะต้องไม่ใช่แค่ในส่วนของอินเวอร์เตอร์เองจะต้องมีอะไรด้วยครับจะต้องมีในส่วนของพวกสายไฟด้วยนะครับคุณจะเห็นว่าสายไฟนะครับของอินเวอร์เตอร์นะครับของ Doctor Green เราเนี่ยนะครับเรามีจัดมาให้นะครับมีจากโรงงานเลยนะครับได้มาตรฐานโรงงานมาเลยนะครับ ไอ เอส โอ แล้วก็มีเข้าหัวนะครับหางปลามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เรานะครับใส่ใจในเรื่องของความสำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้าข้อนะครับห้าข้อก่อนที่คุณจะเลือกใช้นะครับตัวโซล่านะครับอินเวอร์เตอร์หรือว่าเป็นไฮบริดโซล่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยนะครับคุณจะต้องพึงตระหนักนะครับในเรื่องของห้าข้อที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับซึ่งห้าข้อที่เราได้คุยกันไปแล้วเนี่ยก็คือข้อหนึ่งนะครับจะต้องได้ cert นะครับหรือว่าได้การยืนยันในเรื่องของมาตรฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ซี อี นะครับไม่ว่าจะเป็น ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง ซี อี อย่างเดียวก็ไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีมาตรฐานตัว ไอ เอส โอ ด้วยนะครับจะต้องมี bypass switch นะครับที่แข็งแรงนะครับเหมาะ สมกับ ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับจะต้องมีเบรกเกอร์นะครับซึ่งช่วยในเรื่องของตัวพวก safety นะครับต่างๆนะครับแล้วก็มี reverse polarity นะครับแล้วก็มีสายไฟนะครับที่มีมาให้จากโรงงานนะครับซึ่งถ้าเกิดเรา อยากที่จะดูเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ พวก Certificate นะครับหรือว่าพวก ไอ เอส โอ เนี่ยนะครับสามารถที่จะ เข้าไปดูได้นะครับจากโรงงานนะครับก็คือว่าเราสามารถที่จะขอ พวก ไอ เอส โอ นะครับมาตรฐาน ไอ เอส โอ เนี่ยนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะ เปิด ไฟล์นะครับตัว ไอ เอส โอ ให้ดูนะครับ ตัว Certificate นะครับ โอเค อย่างเช่นตัวนี้นะครับซึ่งตัวอินเวอร์เตอร์นะครับที่เราเอ่อ เอามาโชว์ให้ดูเนี่ยนะครับเขาได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ จริงๆนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับเวลาที่คุณใช้ในเรื่องของการ ยืนยันนะครับมาตรฐานคุณภาพของอินเวอร์เตอร์ที่เข้าโครงการนะครับเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งสำคัญเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่อาจมองข้ามได้ นะครับของที่คุณเอาไปใช้นะครับไม่ใช่ของของที่จะใช้เล่นๆนะครับลองไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัว safety feature นะครับ safety feature เนี่ยเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆนะครับที่คุณจะต้องตระหนักซึ่ง ตัว safety feature เนี่ยนะครับหรือว่าคุณสมบัติในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยนะครับในเรื่องของความปลอดภัยจะต้องมีการป้องกันนะครับหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ overload นะครับในเรื่องของอการลัดวงจรนะครับหรือว่า short circuit นะครับพวกแบตเตอรี่ reverse นะครับหรือว่าการสลับขั้ว พวก overheat นะครับ overheat ก็คือใช้งานในสภาวะที่อุณหภูมิเกินนะครับแล้วก็มี under หรือว่า over ตัว input high voltage แล้วก็ low voltage ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยนะครับก่อนที่คุณจะเลือกซื้อนะครับเลือกใช้ อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับคุณจะต้องดูองค์ประกอบ ทั้งหมดเหล่านี้ นะครับจะต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับห้าข้อหลักๆนะครับที่จะทำให้คุณใช้อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ นะครับเลือกใช้อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ให้ดีให้ทนเนี่ยนะครับก็คืออะไรครับหนึ่งจะต้องมี cert นะครับพวก ไอ เอส โอ นะครับ เก้าพันหนึ่ง หนึ่งสี่พันหนึ่ง CE นะครับสองมี bypass switch นะครับสามมีเบรกเกอร์นะครับพวก ดี ซี เอ ซี นะครับในการที่จะควบคุมในเรื่องของความปลอดภัยนะครับมี reverse polarity แล้วก็มีพวกสายไฟที่เป็นมาตรฐานจากโรงงานโอเคครับสำหรับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะรีวิวนะครับในเรื่องของมาตรฐาน การเลือกนะครับอินเวอร์เตอร์ที่ดีนะครับ การเลือกใช้อินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ที่ดีจะเลือกยังไงนะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ ถ้าชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับให้กับทีมงานครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับกับภาพอินเวอร์เตอร์จาก แลบนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ